สวัสดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 25 นะครับ เดือนตุลาคม 2563 นะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูอ้อยเนาะซึ่งเป็นอ้อยสุพรรณบุรี 50 นะครับ หลังจากที่ผม นะครับได้ดายหญ้านะครับ ใส่ปุ๋ย นะครับ แล้วก็กบโคนเนาะนะครับ ทีนี้การที่เราปลูกอ้อยเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ย นะครับ นอกจากนะครับลำอ้อยต้นอ้อยแล้วนะครับท่อนพันธุ์แล้วนะครับ จริงๆเราอยากได้อะไรจากอ้อยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตไม่พูดเกี่ยวกับ นะครับ ลักษณะเด่นนะครับ หรือว่าลักษณะประจำพันธุ์ของเขาเนาะนะครับ แต่ว่า สิ่งที่เราอยากได้แล้วก็ ผู้บริโภคอยากได้คืออะไรนะครับ อย่างแรกก็แน่นอนแล้วครับก็คือ เวลาเรารีดน้ำ นะครับ อันนี้กรณีเป็นอ้อยคั้นน้ำเนาะนะครับอ้อยสุพรรณบุรี 50 นะครับ เวลาเรารีดน้ำเนี่ยอย่างแรกที่เราอยากจะได้ก็คือกลิ่นของเขาเนาะนะครับ ก็หมายความว่ากลิ่นของเขาเป็นลักษณะไหนเนาะมีกลิ่นหอมไหมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สีนะครับ สีของเขาเป็นสีลักษณะไหนนะครับ เขียวอมเหลืองหรือเหลืองอมเขียวก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รสชาติเป็นไงครับ นุ่มละมุนไหมนะครับ หรือรสชาติ ออกเฟื่อนๆนะครับ เป็นเหม็นเขียวอย่างเงี้ยนะครับ ก็ นะครับสิ่งที่เราพิจารณาเนาะและอีกข้อหนึ่งก็คือความหวานเนาะนะครับ ความหวานก็ จริงๆเลยนะครับ โดยเฉพาะคนบริโภคเนาะเขาไม่รู้หรอกว่าความหวานเนี่ย นะครับ มันเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเขาสัมผัสได้ก็คือลักษณะการดื่มเนาะแล้วก็ ใช้ความรู้สึกสัมผัสเอาเนาะนะครับ อันนี้เรา ก็บอกได้ เพราะว่า ผมยังไม่เคยได้ชิมอ้อยที่ผมปลูกนะ แต่ว่าผมเคยไปชิมที่ตัวเมืองนะครับ ที่เขาขายอ้อยนะครับ ก็เป็นอ้อยสุพรรณบุรี 50 นะครับ อันนี้สิ่งที่ผม ก็ลองนำมา พิจารณาดูว่าเราจะได้อ้อยลักษณะแบบนี้เนี่ยมันน่าจะมีอะไรมั่งนะครับ หรือว่า ถ้าท่านผู้ชมเนาะ นะครับ มีเครื่องวัดความหวานเนี่ยก็สามารถทำได้เนาะแต่ว่าภาพรวมๆแล้วนะครับ อ้อย นะครับ ดีอีกลักษณะหนึ่งก็คือลักษณะของอ้อยเป็นอ้อยของสุพรรณบุรี 50 นี่แหละครับที่เป็นอ้อยคั้นน้ำเนาะนะครับ เพราะว่า ถ้ามองดูภาพรวม คนที่ปลูกอ้อยคั้นน้ำเนาะนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเน้นนะครับพันธุ์สุพรรณบุรี 50 เนาะ นะครับ อันนี้ก็ นะครับไม่ได้เชียร์นะครับแต่ว่าเป็นกำลังใจให้ผู้ผลิตไม่ใช่ ให้เจ้าของผู้วิจัยเนาะนะครับที่วิจัยออกมาเนาะนะครับผม ศูนย์วิจัยพืชไร่ของสุพรรณบุรีเนาะที่วิจัยตรงนี้ออกมาก็ขอขอบพระคุณเนาะ นะครับเจ้าในคณะเจ้าหน้าที่นั่นแหละคือเราไม่ลืมบุญคุณท่านเหล่านั้นหรอกนะครับเพราะว่ากว่าที่เราจะมีอ้อยแบบนี้เราก็ใช้ความพยายามอยู่นะครับผมอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมนำมานำเสนอในวันนี้เนาะนำมาเล่าเรื่องนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันเนาะก็ถือว่า เป็นการเรียนรู้จากภาคสนามจริงเนาะแล้วก็เล่าจากสนามจริงนะครับผม ครับสำหรับเช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มานำเสนอแค่นั้นแหละครับมาเล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเล่าสู่กันฟังเนาะยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปจนจบเนาะ นะครับ ก่อนจบคลิปเนาะ <laughs> ขาดไม่ได้เลยก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเนาะ นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม